อะไรนะครับเป็นไงบ้างในกับงานเฮ้ยดีใจสิครับดีใจเลยครับแต่ว่าจริงๆแล้วตลอดเวลาที่หต่งจากที่ถ่ายซีรีส์เรื่อง My s a ซ n t e n จบนะเราก็เราก็ทำงานด้วยกันมาตลอดอยู่แล้วแล้วก็รั้งนี้เราได้กลับมาได้หานักแสดงร่วมกันอีกครั้งก็ดีใจมากๆครับผมก็ดีใจมากเช่กันครับเพราะว่าอย่างที่พี่อ้บอกว่าที่ผ่านมาคือพอหลังจบ My Saint e n ครับเราก็ทํางานร่วมกันแต่ว่าอันนี้ก็คือกลับมาร่วมงานกันในฐานะแบบเป็นนักแสดงแล้วที่แบบว่ามาถ่ายซีรีส์ร่วมกันดีใจมาก ทีมงานเลยเคยเปิาเป็เจ้ท oh ีมงานถ้าทางอินไซค์เคยเจอบ้างครับผมเคยเจอบ้างแต่เรีอนก่อนแต่ว่ารอบนี้ก็อินไซค์ก็เติบโตมากๆแล้วก็ได้เจอทีมงานได้เจอคนใหม่ๆเยอะมากแล้วก็เรื่หนึ่น้องๆแบบลอยล็อกด้วยแล้วก็ท่านอื่นๆเมื่อสุน่ารักทุกคนเลยครับน่ารักมากครับความจริงอ่ะเราได้ยินมานานอยู่นะนานมากแล้วนะแต่ว่าผลแต่ว่า เขาพยายามแบบเหมือนเขาว่าเดเวลอรแบบทั้งตัวนิยามตัวบทตัวอะไรอย่างนี้กันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนตอนแรกอ่ะตอนแรกก็ตอนแรกก็เหมือนแบบว่าไม่รู้ว่าแบบมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้จนจนสุดท้ายเขาบอกว่าเอ้ยมันมาจริงๆนะพอมาจริงๆก็โหที่ตาที่จายทั้งคู่เลยครับก็พี่ๆคิดว่าเดาเวลานถือได้หรือเปล่าหรือว่า คือตามนั้นแหละครับตามนั้นแหละครับแต่ว่าเหมือนว่าอย่างตัวในเรื่องเองมันมีความแบบตัวบทหรืออะไรเงี้ยมันมีความแบบซับซ้อนมากอยู่เหมือนกันครับผมก็อย่างที่บอกไปบนไลน์อัพเนาะว่าแบบว่าความถูกผิดมันคืออะไรใครเป็นคนตัดสินความถูกผิดนั้นๆอะไรมันก็มีอะไรให้ได้คิดเยอะมากๆก็จริงๆของผมก็ผมเชื่อว่าทุกตัวละครมันแตกต่างกันเลยครับเพราะว่า นการเป็นนักแสดงเนี่ยในแต่ละบทมันผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นในบทบาทนี้ที่ได้รับก็รู้สึกว่าเป็นบทที่แตกต่างแล้วก็ตื่นเต้นในการหรือว่าได้รับบทใหม่ๆอะไรก็เช่นเดกันครับผมเหมือนกันครับคือทุกคาแรคเตอร์มันที่ผ่านมาในชีวิตเรามันแบบมันมันไม่เคยเหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะมันคือั้าสอวละครเนี่ยมันมีมันมี มันมีสกิลที่ค่อนข้างจะเฉพาะตัวนิดนึง<ช>อะไรใช่หมครับผมเช่นแบบาการเต้น <ๆ S 1> การายืสูหรือว่าการยิงปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบมันมีหลายอย่างให้เราได้ทำเพิ่มอีกเยอะมากๆแล้วก็มีเวิร์กช็อปอีกอะไรนะครับใช่ครับ,รบ <ๆ S 1> ก็อย่างที่เข้าใจคือตัวละครก็จะมีตัวละครที่เป็นตำรวจแล้วก็ตัวละครที่เป็นบาเครับมันก็จะมันก็จะมีเขาเรียกว่า มีสกิลกสกิลที่เฉพาะทางมากๆอยา่เรื่องาว่ี่ะไรนีมเรื่ะจะยมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูแล้วรอติดตามอะันครับผมเราว่าจะร้ายไปตลอดการไม่ได้หรอครับมีซิมโนซิสครับผมมีทรีทเมนต์ข้าวครับผมแต่ว่าก็ยังยังเดเวลรอปกันอยู่ ขเรื่องนี้เป็น,นไครับอมก็ขวของของเรื่องนี้มันก็เป็นเป็นความโผพันระหว่างสายชีพของตํารวจกับสายชีพของบาร์โฮนนั่นแหละครับก็อาจจะมีในเรื่องของคดีหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจอาจจะต้องรอติดตามในตัวของบทอีกทีนึงครับเพราะตอนนี้บทก็ยังยังไม่ได้เสร็จดีครับ,รบทุกคนกับทุกฝ่ายก็กาลังเต็มที่กับการทํางานเบื้องต้นอยู่ครับ อย่างที่พ่วงก,กับที่เป๊น้องได้บอกไว้ครับผมว่า,วามันเกิดขึ้นในสถานที่อโคจรเหมือนกันคือคือต้องอยอมรับว่ามวลม,มันคงแบบมันมันคงแบบมีความแบบน่าจะแบบโตนิดนึงแล้วก็มีความมีทั้งแบบดรามา่ามีทั้งแบบส,สืบสวนมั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 นมีอะไรหลายหลาย,หลายเอเลเมนต์ม,มากๆกครับหลายองค์ประกอบมากๆกก็อยากฝากให้ติดตาม ลดแน่นอนครับผมเริ่มหลายต่าปีนี้เริ่มแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วฝากงั้นขอฝากนะตั้แท็กสีลมด้วยนะครับแล้วสีลมนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนไลน์อัพเนาะว่าได้ดูกันแน่นอนครับผมปีหน้านะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมงานกันอยู่อย่างเต็มที่เครียด ฮะพวกเราสองคนก็เต็มที่แน่นอนครับผมก็ช่วงนี้ก็ยกงยากไม่ฝึกสกิลที่ต้องใช้เฉพาะทางช่ครับก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันปีหน้าแน่นอนครับเราเปสิงหลมครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ